ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บริเวณใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาบุรีรัมย์นะครับนี่นะครับคือบริเวณทางเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ จะพาไปดูที่ดินนะครับอยู่ใกล้ๆกับ ตัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์เลยนะครับห่างไปประมาณ3 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ บริเวณใกล้ๆกับสี่แยกไฟแดงนะครับ อยู่ติดกับถนนสี่เลนนะครับเส้น บุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์เลยนะครับ เข้าตัวเมืองห่างจากนี้ไปประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากสนามไอโมบายบุรีรัมย์นะครับประมาณ8 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตลาดสดบุรีรัมย์นะครับ 4.5 กิโลเมตรห่างจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ 3.7 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินที่เราจะไปดู นะครับจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะตามภาพด้านบนนะครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่13 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวานะครับ อยู่ติดกับถนนสี่เลนเส้น บุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์เลยนะครับ แปลงนี้ หน้ากว้าง 95 เมตรนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปยังบริเวณที่ดินของเรานะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะไปถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นการไฟฟ้าบุรีรัมย์นะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ200 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ถึงแล้วนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่บริเวณด้านหน้ารถคันนี้นะครับ นี่นะครับคือบริเวณแปลงที่ดินที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นร้านปรีชาพาณิชย์นะครับ เป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับต่างๆนะครับเป็นร้านขนาดใหญ่นะครับ ตรงไปก็จะเป็นตัวอำเภอเมืองนะครับห่างจากนี้ไปประมาณ3 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงนี้หน้ากว้าง 95 เมตรนะครับ แนวลึกเข้าไป 207 เมตรนะครับด้านนี้ ส่วนบริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับจะลึกเข้าไปประมาณ 173 เมตรนะครับ ด้านหลังก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 140 เมตรนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 13 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวา ปัจจุบันให้ชาวบ้านเช่าทำนาอยู่นะครับที่ดินมี ระดับต่ำกว่าถนนประมาณ 80 เซนติเมตรแค่นั้นเองนะครับต่ำกว่าถนนไม่มากนะครับ นี่นะครับคือบริเวณแปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดกับทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลข 2074 บุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์นะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงนะครับตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 4 ล้านบาทนะครับ สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านข้างก็จะติดแนวรั้วกำแพงของบริษัทนะครับทั้ง3ด้านเลยนะครับ แปลงนี้จะลายล้อมไปด้วยนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ หน้ากว้างติดถนนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ 95 เมตร แปลงนี้เหมาะแก่การ ทำธุรกิจนะครับทำห้างร้านบริษัทเป็นปั๊มน้ำมันหรือเป็นโรงงานก็ได้นะครับ นี่นะครับคือบริเวณรอบๆแปลงที่ดินของเรา ตรงไปบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับ สามารถไปยังตัว อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้นะครับห่างจากนี้ไปประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจากตลาดสดบุรีรัมย์เพียง 4.5 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ 3.7 กิโลเมตร แปลงนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับหน้ากว้างมากนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ สี่แยกไฟแดงนะครับที่จะเข้าไปยังตัวจังหวัดได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถ แอดไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอพิกัดแปลงที่ดินได้นะครับสามารถ วิ่งตาม GPS มาดูแปลงที่ดินของเราได้นะครับแปลงนี้ มีรั้ว กำแพงนะครับ ครบทั้ง3ด้านเลยนะครับ สำหรับรูปแปลงที่ดินนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณรอบๆจะเป็นห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับ การจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับบริเวณนี้เนื่องจากเป็น เส้นทางหลักที่จะเข้าไปยังตัวอำเภอเมืองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้ที่ดินแปลงใหญ่ไว้ทำธุรกิจนะครับเปิดห้างร้านบริษัทหรือโรงงานหรือห้างสรรพสินค้านะครับก็สามารถ ทำได้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ